ก็ใช้จะมาใช้ต่ออีก
มา มังชงาย
อ่ะ มึงอย่างนี้
รับรางวัลก่อน
เออหนุนหนุนเออมาแล้ว
ขอบคุณครับ
ดีนะ
แม่หันมาทางนี้เดี๋ยวจะขำตลก
แม่
ขอบคุณนะครับ
น้ำใจงามแบ่งเขากินด้วย
อืม ขอบคุณครับ
มึงไม่เรียกพ่อมึงกินบ้างวะเนี่ย
โอ้ยพ่อเขากินเต็มที่แล้ว ขอบคุณครับ
อ้าว
อืม
แม่ ไอไปเอาพระสังมา
มึงเอาไป
เฮ้ยเดินทั้งคืนแล้วเมื่อยแล้ว
มึงเอาไปที่
ไม่เอาเหนื่อยแล้วเนี่ยเดินทั้งคืนเล่นแต่ฉากแรกจนฉากสุดท้ายเนี่ย
กูก็เหนื่อยเหมือนกันเนี่ย มึงนึกว่ากูมานอนที่โรงลิเกไงล่ะกูก็มาเล่นเหมือนมึงนั่นเนี่ย
ใช้ต่อขี้เกียจ ไปเอามา
ไม่ไปอ่ะ
อ่ะ มึงไม่ไปกูไม่ไปแล้วใครจะไป กำลังสนุกสนานกับการกินอยู่เลย นี่เล่นลพบุรีนะแต่ของกินแค่นี้นะถ้าเล่นสุพรรณเนี่ยเยอะกว่านี้นะ นี่เนี่ยเขาสิงร้ายแห่งเมืองสุพรรณเนี่ย
เล่นเล่นสุพรรณเผลอๆได้ปลาที่บึงฉวากมากินด้วยเนี่ย
<laughs> เอ้ว่าคนเอ้ย มึงดิ
ชื่ออะไรแล้วอะ
สำลักปลาเบิงชวา
มังช่วย
สำลัก
คือมันช่วยไม่เห็นช่วยทำส้นตีนอะไรเลย
มึงช่วยไปหยิบของมา ไปหยิบพระสังให้หน่อย
ไปเอา เอาของเข้าไปข้างในมั่ง
โอ้โหเป็นไงโอ้โห ที่ของตัวเองเก็บเงียบ
นั่งกิน
ของใครอ่ะ
ไอ้เต๋า
นั่งกินไปในแหบเลยอะ
พระสังสัง
เอาภาษามา
เออเดี๋ยวมันก็มา
โอ้โหกูลืมซะแล้ว
ลืมอะไรละเพื่อน
ภาษาจะมาไม่ได้
ทำไมมาไม่ได้เราอ่ะ
ภาษาติดฉันเพล
นี่ไง ไอ้เงี้ยว ไปไหนวะ
เฮ้ยภาษามาไม่ได้วะ
ทำไมอ่ะ
ติดฉันเพล
เฮ้ย ตายแล้วใช่ด้วย ไม่
สังทองอ่ะ
เออสังทอง
สังทองอ่ะอาจารย์บุญเลิศ
สังทอง ใช่เหรอไม่ใช่ไฝ ไม่แตงโมไม่อะไรวะ
แม่มะขามเทศ
กินแล้วไม่ อ่ะแล้วมะขามเทศเหรอ
มะขามเทศ
กูนึกว่าแตงโม ไม่ง่วงนะแต่ไม่รู้
โอ้โห
เฮ้ยพระสังอ่ะสังทอง สังทองสังทอง
มาไม่ได้
ทำไมอ่ะ
สังทองไหม
มันจบจากช่องเจ็ดมันฉายช่องอะไรต่อไม่รู้
น่า ไม่ใช
ไม่ใช่ไอหอยสังอ่ะ
่ สั่งนี่รถน้ำเจ้าบ่าวเจ้าสาวอ่ะ
อ๋อ
เออ นี่นี่กินซะไปหมดแล้ว เอ๊ะอยู่ไหม แต่เจ้าบ่าวเจ้าสาวรออยู่เนี่ยื
อ ม มันไม่ได้ มันไม่ใช่ มันเป็นขวดน้ำเราทำให้มันดีๆสิ
อะไรเนี่ย หอยฝังเพชรกับหอยสังอยู่ตรงนั้นน่ะ
เออ ไอหอยที่มันมีน้ำออกมา
หอยอะไร
ที่มันลดน้ำได้ไง
หอยสัง ก็เขาเรียกหอยสังมึงบอกหอยอะไรมีน้ำออกมา
สังมงคล
เออ
เอออันนี้ใช่
เฮ้ยก็ขวดเมื่อกี้เนี่ย
ขี้เกียจใช้มันแล้ว
อันนี้นี่อ่ะเอานี่แหละง่ายๆ เดี๋ยวเชิญยอดขุนพลทั้งหมดมาลดน้ำสังเป็นเกียรติให้กับพระองค์ท่าน ก็หม่อมฉันขอรดน้ำสังเป็นคนแรกพระเจ้าค่ะ
เชิญเลย
ขอให้ทั้งสองครองรักกันนานๆมีความสุขมากๆ เอ่อมีความสุขมากๆนะพระเจ้าค่ะ สมหวังทุกประการดังใจคิดสาธุ เอาใคร
กูกู ต้องตีต้องตีเดี๋ยวจะร้องเพลงเจ้าบ่าวเจ้าสาวฟัง
อะไรนะ ร้องเพลง
เออ
ไม่เอาโมโหเลีย
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่เอาด้วย ไม่ง้อเลย
ไปเถิดทั้งคู
เสียงก่ระเวก
ไปสู่ประตู สวรรค์ น้ำ อะไรไม่ตีล่ะ
มึงเล่นเขาว่าน้ำได้เพราะมากเลย
ไม่ใช่แล้วจะให้นักร้องมันร้อง
ก็มึงบอกไม่เอาโมโหลีไม่เอาดนตรีอ่ะ
ไม่ที่กูบอกว่าไม่เอามโหรีคือไม่ต้องตีกล่อมหอแล้วแต่กูร้องเพลงก็ต้องตีตามมันงานแต่งมันก็ต้องคึกคืนดิ
เอาให้ตีด้วย อ๋อไม่คึกคืนเลย
เออ
เอาแบบคึกคืน
เขาเขาหาลูกอยู่
พี่หมานขอแบบคึกคืนหน่อยครับ นี่ไงเมาแล้วตะโพนเมา
อ่าเขารู้แล้วรู้แล้ว
ไปเธอทั้งคู่ไปสู่ประตูสวรรค์
ต้องอย่างนั้นน่ะ
น้ำมันจะหลั่งลงคัน
แม่ร้องได้
ด้วยมือพี่หลังรถให้ ไปสู่เรือนหอ
เรือนหอ สันดาน น้องบาสเสียงปาฏิหาริย์
เสียงไอ้ปฏิหาร
อ้าว ไม่รู้ว่าน้องบาสเสียงปาฏิหาริย์น่ะ
มันเป็นยังไงวะมัน
เฮ้ยมีคนใกล้ตายเขา เขาใกล้ตายแล้วเขาอยาก
ใกล้ตายแล้ว
เออนี่ลูกเขาก็ชอบแบบว่าเอาบาสไปร้องเพลงไงแบบว่า
ครับ
อ๋อเหรอ
อยากจะฟัง
อันนี้เรื่องจริงเลยเนี่ย
ให้ฟังเสียงมือนะ
เออเขานอน
ไอ้เต่ารู้กูแค่สองคนเอง
จะตายแล้วคนจะตายแล้ว
เขานอนใกล้ตายแล้วลูกเขาก็บอกน้องบาสมันร้องเพลงให้แม่ฟังหน่อยแม่ชอบดูลิเก
เออ ให้แม่ฟังเออ
ช่วงโควิดนะ
ศรรามก็ไม่ว่าง
หดหู่
บาสเขาก็ไปร้องเพลงเมื่อกี้เนี่ยไปเธอทั้งคู่เสียงปาฏิหาริย์
ไปร้องเลย เป็นไง
หาย
แม่ลุกขึ้นมาบอกไอ้หนูพอลูก
แล้วไม่ตายด้วย
ไม่ตายด้วย
เออด้วยความรำคาญน่ะ
อันนี้เรื่องจริงเลยเนี่ย
แม่
หาหากูไปห้าพัน
โอ้โหห้าพัน
จริงๆ
จริง มีแค่นี้
ไม่เอา
ไม่จะมีอะไรเล่น
อ่ะใครจะลดต่อ วันว่างพาแม่คนนั้นมาดูลิเกด้วยนะ
เดี๋ยวมึงกินน้ำสั่งเข้าไปแล้วน่ะ
น้ำใครวะ
เพื่อมีเพื่อมีหม่อมฉันซื้อมาเอง
ยืนดิยืนให้มันเรียบร้อย
อืม
อาจเหลือเราคนสุดท้ายแล้ว
มันร้องเพลงนี้ในงานแต่งไม่ได้นะ
ไม่เหมาะไม่ควร
ผัวเก่าคนนี้นั้นทุกวันยังคิดหอด
มึงนี่ต้องตีรักแร้
ตีตัดล่างด้วยเฮ้ยพอแล้วทำตามแผนปิดประตูประตู
ไม่ได้เลย
ปล่อยให้อยู่กันสองคน ล็อก เฮ้ยโอ้โห
อยู่สองสองแล้ว
เรียบร้อย ให้เขาเคลียร์กันเอง
เดี๋ยวก็เคลียร์เองไป
เดี๋ยวเราก็อยู่ข้างนอกรอครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
ไอ้ไง
เฮ้ยอยู่ข้างในเปล่า
เจ้าไม่เคยด้วยเจ้าทำเลยไม่ถูก ไม่รู้จะจับอะไรก่อนเลยคะเนี่ย
ไอ้ไง
จับ
ว่าเจ้าไม่เคย
ไอ้ไง
ไง
ไง เข้าไปไปไป
ฮะ
เข้าไปไปไป
สองสามอ่ะอีกบอกสองคน
มึงพูดอะไรของมึงเนี่ย
กระซิบไงเดี๋ยวพระองค์ท่านได้ยินเดี๋ยวองค์หญิงรู้มึงเบาๆเดี๋ยวกูพูดเอง
เข้ามาทำไม
ไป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 
พูดเลย
เข้าไป
เฮ้ย เสือกขังรวมก็ได้
ออกมา
ทำไมเนี่ยเรียกบอกสองคนล่ะ
ฮิป
เออ
คนบ้าอะไรกินกุญแจ
มึงตีกูไหมเนี่ย
มึงกึ้งกุญแจออกมาพระองค์ท่านออกไม่ได้
ฟังฟังฟัง
มีสำรองอยู่
ลิเกซาดิสพวกมึงเนี่ย
มึงชอบนะมึงชอบ
มึงบอกไป
บอกแค่แป๊บเดียวเองไง
เสียงเงียบไปแล้ว
แล้ว
มึงยืนทำไมนั่งดิ
ตายแล้วลืมไปแล้ว
ไม่ได้นะ
และอยู่สองต่อสอง ให้มันชะงายไม่ให้ทำอะไรต่อเนี่ย
เฮ้ย มึงชอบ อยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยเสียง เสียงอะไรกุ้งงิ้งกุ้งงิ้งอยู่ข้างในเนี่ย
มึงบอกไหมยัง
บอกไปแล้ว
มันชะงาย ไล่
เสียงเปล่า
ไล่ อยู่สองต่อสองทำยังไง
เอ้ย ใครเอาโทรศัพท์มาเล่นนอกเนี่ย เออ
อ่านสักทีอ่านอ่าน
อะไรอ่ะ
โทรศัพท์มันสั่น
คุณเอามืองูหางกระดิ่งไหม โทรศัพท์สั่นเนอะ
โอ้โห มึงตัดกางเกงร้านไหนเนี่ยกระเป๋าลึกขนาดนี้เนี่ย
ทะลุแล้วเนี่ย
อ๋อคันคันนะแข้ง
เอาคันก็โทรศัพท์ใครอ่ะ
มันชะงายอ่านสักทีสิมันชะงาย
โอ้โห ลักษณะนี้ต้องมีคนตายนะ
เอ้ยอาจจะมีธุระด่วน
สแกนหน่อย
เอ้ย
เฮ้ย
เอาบุกวิ่งทำไมอ่ะ
มันใช่
แล้วจะรู้ไงใครมา
เจ๊เจ๊ซื้อโทรศัพท์เครื่องเลย
นี่
โอ้โห
หมายถึงมึงไม่เขารู้เบอร์ใหม่มึงเหรอ
เออกูเดี๋ยวเล่าก่อน
เล่นง่ายมากมึงเนี่ย ดูสิใคร
เฮ้ย นี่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 
แบตหมดแล้วเนี่ยมึงชะงายไม่ตอบสักที
มังสุมา
เฮ้ยพระองค์ท่านเหรอ
คุณ คุณ
กว่าจะอ่านได้แบตหมดแล้วเนี่ยจะจะล้มแล้ว
ไม่ได้ ไม่ได้รับสิทธิ์เราชนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ร้อง
กูให้มาตอบไลน์
ไม่ใช่
มึงมาสแกนสแกนหน้าเลยเหรอ
มึงก็สแกนซะหน้าเนอไปหมดแล้วนะ
อะไรวะตังก็ไม่ถึงห้าหมื่นทำไมกูยังไม่ได้
<laughs> ไม่ใช่ลายใครไม่ใช่ชัยชนะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอรอบหน้า
ผม ดูดูเบอร์เจ้าก่อน
โอ้ย
อืม
กูว่าแถวนี้แหละ
สัมผัสได้ อือหือ เป็นไงแน่นไหม
ดูที่เลือดไหม
มันจะหงาย มันจะหงาย มันจะหงาย
หงายเลย
หล่อทะลุกำแพง เสียงข้างกำแพง
มันจะหงาย
พระเจ้าค่ะ
มันจะหงาย
มีไอด้วย
อยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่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 
อยู่สองต่อสองทำยังไง
บิดไงบิดบิดแล้วก็หาเหลี่ยม
สอนอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ย
บิดแล้วก็หาเหลี่ยมไม่ใช่มอเตอร์ไซค์
มึงเห็นเหรอเนี่ย
ไม่เห็นหรอก
อ๋อ
ความรู้สึกมันให้ เจ้าเป็นคนตลก
เออ
ม้วนม้วนมาผิดเลย
<laughs> ไอ้ถอยตาบอด
ม้วนม้วน
จะไปเกาะทำไมอ่ะ
นึกออกแล้วนึกออกแล้ว
บิดม้วน ม้วน ม้วน หาเหลี่ยม หาเหลี่ยม
วนล่างวนล่าง
แล้วก็นึกในใจด้วยมึงโดนกูนะ
โดนกูแน่
เออ
อืม
นึกเขียนนึกฟันด้วย
เนี่ยเสร็จแล้วก็ไปไปรวบ
ฮะ
รวบเลย
เอาเลยนะ
รวบก่อนเดี๋ยวค่อยเอา
โอ้โห เฮ้ยไม่ห่วงท่อยางแตกหมดแล้วเนี่ย
เอาอะไร
ยังไงเนี่ย รวบ
รวบรวบเฉยๆ
ก็ก็รวบไง
ไปเลย
รวบแล้วนะอะไรนะ
ไปเลย
มึงชอบนะมึงชอบ ปล่อยฉันกลับเร็วเนี่ย
รวบแขนสองข้างด้วยนะ
เออ
เป็นไงว่าเสียง
เฮ้ย
เสียงเงียบไปแล้ว
ไอ้
เฮ้ยเสียงเงียบไปแล้ว
อะไรเนี่ยโอ๊ย
เสียง
นี่ปล่อยนะ
เฮ้ย
จะหนีหรือเปล่า
บอกให้ปล่อยไง
เปิดประตูเปิดประตู
ต้องสัญญาก่อนว่าจะไม่หนีไปไหน
เปิดประตูแล้ว
ไม่หนีแล้วปล่อย
สัญญาก่อน
เปิดประตู
เปิดแล้ว
นี่ มานี่อยู่นี่
ปล่อยเขาเลยปล่อยเขา
เล่นอะไรเนี่ยฮะ
กระหม่อมทูลลาก่อนพระเจ้าค่ะ
อยู่คุยกับเราก่อน